สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคน คลิปนี้ครูลิฟจะสอนทำข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่ที่จะสอนทำเป็นข้าวหมกไก่หม้อใหญ่ ข้าว 10 กิโล ไก่ 20 กิโล ก่อนจะไปดูคลิป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามให้ด้วยนะครับทำเครื่องแกงใส่หอมแขก มะเขือเทศ ขิง กระเทียม รากผักชี ขมิ้นสด น้ำเปล่า เอาไปปั่นรวมกัน ทำข้าวหมก 10 กิโล ใช้ไฟอ่อนกว่าไฟกลาง ใส่น้ำมันหอมเจียว น้ำมันเนย พอน้ำมันเนยละลาย ใส่เครื่องแกงข้าวหมก ผัดพริกแกงมาได้ 10 นาที น้ำมันเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับพริกแกง ใส่เครื่องเทศข้าวหมก หรือมาซาล่าข้าวหมก มาซาล่าข้าวหมกนี่สั่งซื้อจากในเพจได้นะครับ ผัดคลุกให้เข้ากัน ผัดเครื่องเทศข้าวหมกมาได้ 2 นาทีนะครับ ใส่ไก่ ผัดคลุกให้ทั่ว ผัดไก่มาได้ 5 นาที ใส่มะเขือเทศ ใบกระวาน ผัดคลุก ผัดคลุกแล้วปิดฝา ปิดฝามาได้ 20 นาที ทุกๆ 5 นาทีคุณเปิดฝา แล้วก็คน เวลาคนเนี่ยคนให้ถึงก้นหม้อ ตอนนี้ไก่เปลี่ยนสีแล้ว ใส่โยเกิร์ต เกลือแกง น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ ใส่นมสด คนให้ทั่ว ใส่ผงปรุงรส คนให้ทั่ว เติมน้ำ คนให้ทั่ว เร่งไฟไปใช้ไฟกลางนะครับ ปิดฝา เร่งไฟมาได้ 25 นาทีนะครับ ตอนนี้น้ำแกงเดือดแล้ว เบาไฟเป็นไฟอ่อนนะครับ ปิดฝา ตุ๋นไก่มาได้ 20 นาที ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับ ปิดไฟได้เลย จากนั้นเราจะตักแยกไก่ออกนะครับ จุดไฟใช้ไฟอ่อนกว่าไฟกลาง ประมาณ 5 นาทีนะครับ พอน้ำแกงเดือดใส่ข้าว แล้วก็ผัด ผัดไปทางเดียวกันนะครับ หรือคนไปทางเดียวกัน เวลาคนเนี่ยคนให้ถึงก้นหม้อ คนมาได้ 17 นาที เบาไฟลงนะครับ เบาไฟลงใช้เป็นไฟอ่อน แล้วก็คน คนมาได้ 20 นาทีนะครับ ให้คุณดูที่ขอบนะ ตรงขอบเนี้ย น้ำเนี่ยลดต่ำลงกว่าเม็ดข้าวแล้ว ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดฝาเพื่อหุงข้าว ไฟเนี่ยใช้เป็นไฟอ่อนๆเลยนะครับ พอเบาไฟลงแล้ว ใช้ถุงพลาสติกนะครับ ตัดครึ่งแล้วก็เอามาครอบตรงปากหม้อ จากนั้นปิดฝา ทับด้วยครก หุงข้าวมาได้ 50 นาทีนะครับ ให้คุณสังเกตนะ เวลาที่ว่าข้าวหมกได้แล้วเนี่ย ตรงขอบของพลาสติกตรงนี้เนี่ย จะมีไอน้ำเกาะนะ รอบหม้อเลย ปิดไฟนะครับ แล้วก็เปิดฝาหม้อ ค่อยๆดึงถุงพลาสติกออกไปนะครับ แบบนี้ ปิดฝาแบบแง้มไว้ 10 นาทีเพื่อให้ข้าวระอุ ครบ 10 นาทีแล้ว ตรงที่ดูว่าแฉะหายไปหมดแล้ว ตอนนี้เราจะเขี่ยข้าวหรือกลับด้านข้าว เม็ดข้าวเรียงตัวสวยงาม ปิดฝานะครับ ปิดให้สนิท เรียบร้อยแล้วนะครับ พริกขี้หนู ขิง กระเทียม บดรวมกัน ใส่น้ำตาลทราย ชูรส เกลือแกง น้ำส้มสายชู คน คนจนไม่มีอะไรนอนที่ก้นหม้อนะครับ จุดไฟ ใช้ไฟอ่อนกว่าไฟกลาง คน เราจะคนให้ละลาย ประมาณ 5 นาทีนะครับ น้ำเดือด ใส่ส่วนผสมที่เราบดไว้ คน 2 นาที น้ำเดือด เบาไฟลงนะครับ ใช้เป็นไฟอ่อน เคี่ยวมาได้ 8 นาทีนะครับ ปิดไฟได้เลย ใส่ข้าว วางไก่ โรยหอมเจียว ใส่ผักชี ใส่แตงกวา อาจารย์นะครับ มีแตงกวา พริกชี้ฟ้าสีแดง จะใช้เป็นสีแดงก็ได้ สีเขียวก็ได้ แล้วก็มีหอมแขก หั่นมานะครับ แล้วก็คลุกรวมกันมาเลย ราดด้วยน้ำจิ้มอาจารย์ที่เราทำไว้ เวลาเสิร์ฟก็เสิร์ฟคู่กันนะครับ ข้าวหมกแล้วก็อาจาด ข้าวหมกไก่กลิ่นเนี่ยหอมกลิ่นเครื่องเทศหอมหอมมากๆเลย มีรสชาติเค็มนำนิดๆแล้วก็หวานมัน พอราดน้ำจิ้มที่มีรสชาติเปรี้ยวเผ็ด ให้ความรู้สึกสดชื่นของผัก อร่อยครับ อร่อยมากๆ เครื่องเทศนะครับ ตัวเครื่องเทศข้าวหมกไก่หรือมาซาล่าข้าวหมกไก่เนี่ยมีขายในเพจนะครับ อันนี้เป็นสูตรของครูลิฟเองทำเอง สนใจก็สั่งได้นะครับ ครูลิฟรวบรวมเนื้อหาที่เกี่ยวกับข้าวหมกไว้ในคอร์ส
ข้าวหมกสูตรครูลิฟ
คุณจะได้เรียนทำข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่ทอด ข้าวหมกไก่ย่าง ข้าวหมกปลาทอด ข้าวหมกเนื้อ ข้าวหมกแพะ
ผงเครื่องเทศข้าวหมกทิกก้ามาซาล่าสำหรับของทอด ทันดูรีมาซาล่าสำหรับของปิ้งย่าง
ของแถมนะครับ
ไก่ทอดหาดใหญ่
ซุปโครงไก่มันฝรั่ง
ราคาเต็มของคอร์สนี้คือ 1,200 บาท พิเศษสมัครวันนี้ คุณจะได้รับส่วนลดเหลือ 299 บาท
สำหรับตัวต่อตัวเรียนที่เชียงใหม่ครูลิฟจะสอนทำข้าวbiryaniไก่ ข้าวbiryaniไก่ทอด ข้าวbiryaniไก่ทันดูรี หรือคุณจะเลือกเรียนเป็นข้าวbiryaniเนื้อ ข้าวbiryaniแพะ ได้หมดเลยนะครับ เลือกได้ 3 เมนูเนาะ และสอนทำซุปไก่แบบของคนมุสลิม ซุปไก่ที่มีกลิ่นเครื่องเทศ หอมกลมกล่อม สนใจทักข้อความเข้ามาในเพจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ